น่นอนที่สุดถ้าเพื่อไทยนะครับจะสามารถรวมกับพวกเราได้เนี่ยอาจจะต้องมีเงื่อนไขบางอย่าง ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น อาจจะต้องมีการสื่อสารว่าการกระทำที่ผ่านมาเขาทำผิดต่อประชาชนจริงๆนะมีการสื่อสารเรื่องนี้อย่างชัดเจนนะครับผมไม่อยากให้มองว่าเงื่อนไขการจับกับไม่จับพรรคใดเป็นเงื่อนไขที่พรรคประชาชนเป็นการตั้งเองแต่เพียงฝ่ายเดียวเท่านั้น จริงๆเงื่อนไขในการจัดตั้งรัฐบาลเป็นเงื่อนไขที่ฝั่งอื่นๆพรรคอื่นๆ ก็ตั้งเงื่อนไขกับเราเช่นเดียวกันนะเพราะนั้นเนี่ยในส่วนของพรรคประชาชนสิ่งที่เราโฟกัสณตอนนี้ก็คือการทำงานทางความคิดนำเสนอทางออกให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับเป็นหลักเพราะสุดท้ายจะส่งผลถึงคะแนนการเลือกตั้งในอนาคต ได้นะตอนนี้ว่าพรรคประชาชนเรามีจุดยืนว่าเราเสนอต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่ายังไงตอนเลือกตั้งตอนจัดตั้งรัฐบาลนะครับหลังเลือกตั้งเราก็จะยืนยันจุดเดิมแบบนั้นไม่กลับไปกลับมาว่าหาเสียงไว้แบบหนึ่งทำแบบหนึ่งแน่นอน
ซึ่งก็หมายความว่าทางพรรคประชาชนก็ไม่ได้ปิดประตูตายใช่ไหมว่าหากพรรคประชาชนจะตั้งเงื่อนไขหรือพรรคเพื่อไทยจะตั้งเงื่อนไขก็สามารถจับมือร่วมรัฐบาลได้ในรัฐบาลหน้า
ครับสิ่งที่ตอนนี้เราต้องการนะครับอย่างที่ผมบอกเป้าหมายเราไม่ได้ต้องการแค่ชนะการเลือกตั้งเป้าหมายของพรรคประชาชนคือหาทางออกให้กับประเทศนะครับแล้วถ้าผลการเลือกตั้งซึ่งมีปัจจัยหลายอย่างที่จะส่งผลกระทบส่งผลสะท้อนออกมาเป็นจำนวนเก้าอี้สสในสภามุมหนึ่งถ้าวันนี้พรรคประชาชนหรือผมเองในฐานะหัวหน้าพรรคสื่อสารไปแล้วนะครับเป็นเงื่อนไขทางการเมืองว่าตกลงจับกับพรรคใดกับจับกับพรรคใดไม่ได้ซึ่งสถานการณ์มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเราก็เห็นเรื่องของกำแพงภาษีทรัมป์ก็เพิ่งเกิดสดๆร้อนๆเข้ามาแล้วถึงเวลาเงื่อนไขของโลกเปลี่ยน แต่เงื่อนไขที่ผมไปตั้งไว้ล่วงหน้านะครับอาจจะยังถูกตั้งคำถามได้ในอนาคตกลายเป็นว่าอาจจะเป็นการปิดประตูให้กับประเทศหรือเปล่า นะเพราะนั้นในมุมนึงเนี่ยวันนี้สิ่งที่ผมได้สื่อสารมาโดยตลอดนะครับว่าเราต้องการสื่อสารว่าเราหาทางออกให้กับประเทศเงื่อนไขในการจับไม่จับกับพรรคใดควรจะต้องไปหารือกันช่วงใกล้ๆในการเลือกตั้งนะครับแล้วมันก็อาจจะไม่ยุติธรรมที่ถามทางฝั่งพรรคประชาชนอย่างเดียวนะจริงๆคนที่ตั้งเงื่อนไขกับพวกเราเนี่ยอาจจะเป็นพรรคอื่นๆด้วยก็อยากให้ถามกับพวกเขาด้วยเช่นเดียวกัน ครับก็อยู่ที่ความไว้วางใจของพ่อแม่พี่น้องประชาชนซึ่งสะท้อนออกมาจากการทำของงานของพวกเราด้วยถ้าวันนี้ที่ประชุมใหญ่สามัญพรรคนะครับเรามีการพูดคุยกันหลายเรื่องอย่างเช่นข้อบังคับพรรคปรับปรุงในเรื่องของกระบวนการในการควบคุมวินัยของสมาชิกขององคาพยพภายในพรรคทำยังไงให้ประชาชนเห็นว่าสามารถฝากผีฝากไข้ฝากความมั่นใจให้กับตัวแทนของพรรคประชาชนได้พรรคประชาชนมีข้อเสนอเชิงนโยบายทางด้านเศรษฐกิจที่แก้ไขปัญหาปากท้องให้กับประชาชนได้นะผมเชื่อว่าถ้าเราทำงานอย่างดีเพียงพอแก้ไขปัญหาที่ผ่านมาภายในพรรคอย่างดีเพียงพอก็จะสะท้อนถึงคะแนนที่เราจะได้รับในอนาคตแล้วถ้าพ่อแม่พี่น้องมอบความไว้วางใจให้เรามากเพียงพอแน่นอนที่สุดครับถ้าคะแนนถึงเราก็สามารถจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้ครับ
เรื่องอย่าง
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ